เรื่องเล่าหลอน รอยลิปสติกบนกระจกหลัง บางรอยลบไม่ออก ไม่ใช่เพราะมันฝังลึก แต่เพราะมันไม่ได้มาจากโลกนี้ รถเก่าและเส้นทางเปลี่ยว ผมชื่อเกียร์ เป็นพนักงานส่งของกะดึก เย็นวันนั้น ผมรับรถมือสองจากเต็นท์แห่งหนึ่งในเชียงราย เป็นโตโยต้าคัมรี่ปี หนึ่งเก้าเก้าห้า สีดำสนิท สภาพภายนอกดีเยี่ยม เกินราคาที่จ่าย เจ้าของเต็นท์พูดแค่ประโยคเดียวก่อนยื่นกุญแจ อย่ามองกระจกหลังตอนขับกลางคืน ถ้าเธอขับคนเดียว ผมคิดว่าเขาแค่ล้อเล่น รอยที่ไม่ควรมี คืนแรกที่ใช้รถ ผมขับกลับหอพักผ่านเส้นทางเลียบป่า ไม่มีรถสวน ไม่มีบ้าน ไม่มีไฟ ลมหนาวแทรกผ่านกระจกเก่า และหมอกเริ่มลอยต่ำ ทันใดนั้น ผมเหลือบมองกระจกหลัง มีรอยจูบจากลิปสติกสีแดงสด ตรึงแน่นกลางกระจก เหมือนเพิ่งกดไว้เมื่อไม่กี่วินาทีที่แล้ว ผมชะลอรถแล้วหันไปมองเบาะหลัง ว่างเปล่า รอยที่ไม่มีวันลบ ผมหยิบกระดาษทิชชูเช็ด รอยนั้นไม่จาง ลองน้ำยาล้างกระจก ไม่ขยับ เหมือนมันฝังอยู่ในเนื้อกระจกเอง หลังจากนั้น ทุกคืนที่ผมขับรถ รอยนั้นจะเปลี่ยนตำแหน่งไปเรื่อยๆ บางวันอยู่ขอบกระจก บางวันเหมือนใครเอาปากแนบไว้ด้านใน และมองผมกลับมา หลอนในเสียง ในคืนฝนตก ผมเปิดเพลงในรถเพื่อกลบความเงียบ เพลงหยุดกระทันหัน แล้วเสียงผู้หญิงกระซิบเบาๆ ดังจากลำโพงว่า ขอบคุณที่ไม่ลืมฉัน ผมหักรถจอดข้างทาง ลมหอบใหญ่พัดเข้ามาในรถ และที่นั่งเบาะหลัง เปียก เปียกเหมือนมีใครนั่งตรงนั้น เหมือนเพิ่งขึ้นมาจากสระน้ำหรือแม่น้ำ ความจริงจากปากคนขายรถ ผมกลับไปหาเจ้าของเต็นท์รถในวันรุ่งขึ้น เขานิ่งเงียบอยู่นาน ก่อนหยิบภาพถ่ายเก่าใบหนึ่ง ส่งให้ ในภาพเป็นผู้หญิงผมยาว หน้าตาสะสวย แต่งหน้าจัด ริมฝีปากแดงจัดเหมือนในรอยบนกระจก เธอเป็นเจ้าของรถคนก่อน ถูกฆ่าตายในรถคันนี้เมื่อ แปด ปีก่อน ฆาตกรหึงหวง แล้วใช้ลิปสติกเขียนว่า ของฉัน บนกระจกหลังก่อนหนีไป ผมถามว่า ลบรอยนั้นออกหรือยัง เขาตอบเบาๆ ไม่มีใครลบได้ ไม่เคยมีใครลบได้เลย ผมขายรถในเดือนถัดมา แต่ทุกครั้งที่เดินผ่านกระจกรถใดตามท้องถนน ผมมักเห็นรอยจูบสีแดงสด สะท้อนกลับมาราวกับเธอ ยังคงตามมองผม เพราะฉันยังอยู่ตรงนั้น ยังอยู่ในกระจกหลังของเธอ